นี่นะครับ มาดูแม่ครัวนะครับ ทำอะไร
ผัดหมูครับ
หอมยัง
หอมแล้วครับ
หอมตอนไหน
หอมอะไร
ต่อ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 ไปเร็วเร็วเร็วอีก อีกนิดนึง สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ได้ไหม โอ้ย ส้มตำกับคนทำอะไรอร่อยกว่า
โอ้ กับคนเหมือนกันเนาะ
ไอ้ ลองชิมดูได้ปะ
นี้
ชิมส้มตำ
หยุดหยุด หยุด
นี่น่ารักด้วยนะ หล่อ
ขอพิกัดกางเกงได้ครับ
คือหล่อแท้วะ
บอกไปเองมโนไปเองเลยทั้งหมดเลย พุ่นน่ะ